ผมว่าจะไม่ซื้อแล้วนะ แต่ก็อดใจไม่ได้ครับ ตัวนี้ นะฮะ เป็นกล่อง เป็นกล่อง เอ ไอ Android Auto ครับ ใช้สำหรับในการดูวิดีโอนะครับ เป็นของแบรนด์ Suda นะครับ ตัวนี้แรมหกจิกครับ รอมอยู่ที่ หกสิบสี่ จิกะไบต์นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม Memory Card ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์นะครับ โอ้ยเนาะ เป็นอะไรของมันวะตัวนี้วะ
นี้ไปเติมความสดชื่น ด้วยวอลยักษ์คู่โคล่าแท่งโปรด สดชื่น พร้อมแชร์
อ่าบาง บางคนจะถามว่าเอาแล้วกล่องตัวนี้มันมีเอาไว้ทำอะไรนะครับ หน้าที่ของมันก็คือเอาไว้ดู YouTube แบบนี้ครับ นี่ก็คือหน้าจอรถยนต์หรือว่าเครื่องเสียงสเตอริโอรถยนต์เดิมๆนะครับ จากรถนะครับ ติดรถมาแบบนี้เลยนะครับ สามารถที่จะ นำกล่องตัวนี้นะครับนำกล่องตัวนี้นะครับ มาเสียบเข้ากับช่อง usb นะครับ แล้วก็ให้ หน้าจอรถยนต์เดิมๆของเราเนี่ยดู YouTube ดูวิดีโอแบบนี้ได้ โดยไม่ต้องไปเปลี่ยนหน้าจอนะครับ และเราไม่ต้องไปทำอะไรเกี่ยวกับหน้าจอเลยนะครับ ฟังก์ชันต่างๆของรถยนต์ยังคงใช้งานได้ปกตินะครับ เพียงแต่กล่องตัวนี้มันทำหน้าที่ปลดล็อกนะครับ เพียงแต่กล่องตัวนี้มันทำหน้าที่ stream นะครับ ให้สาให้ เพียงแต่กล่องตัวนี้นะครับ เพียงแต่กล่องตัวนี้นะครับ มันทำหน้าที่ stream หน้าจอของเราเนี่ยให้สามารถดูวิดีโอ แล้วก็มีแอปพลิเคชันต่างๆ บนหน้าจอได้โดยที่เรา ไม่ต้องไปเปลี่ยนหน้าจอเป็นหน้าจอ Android นะครับเนี่ยนะฮะมันก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีแอปต่างๆนะครับ ให้เราเลือกดูได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเล่นได้ทั้ง Android Auto Apple CarPlay นะครับ เล่นได้หมดเลยนะครับ ดู Google Map ได้ดูอะไรได้ปกติเหมือนเดิมครับ ฟังก์ชันของหน้าจอของเรา หรือว่าฟังก์ชันของเครื่องเสียงรถยนต์ของเราเนี่ยยังคงเหมือนเดิมปกติทุกอย่างครับ เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือดูวิดีโอได้แบบนี้แค่นั้นเองนะครับ สำหรับรถรุ่นไหนที่อ่าสำหรับรุ่นสำหรับรถยนต์นะครับสำหรับเครื่องเสียงที่รองรับก็จะเป็นเครื่องเสียงที่ ใช้งาน Auto Android ได้นะครับ ใช้งานใช้งาน Apple CarPlay ได้ตัวนี้จะรองรับนะครับรุ่น มีหลาย ๆ รุ่นนะครับสำหรับรุ่นที่ถ่ายให้ดูตรงนี้จะเป็น Toyota Revo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าใครใช้ถ้าใครใช้ Toyota Revo นะครับ ที่มันมีหน้าจอรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay สามารถซื้อกล่องตัวนี้นะครับ ไปเชื่อมต่อเข้ากับเครื่องเสียงของเรา แล้วก็ดูวิดีโอแบบนี้ได้เลยนะครับ